Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the
สองคืน เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ อุบัติเหตุทางรถยนต์ไง นี่เธอต้องรีบออกไปเลยนะ ก่อนที่เธอจะเป็นแบบนั้น เอิมเธอรีบไปก่อนดีกว่านะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ไปปัดสวิตช์นั่นซะ ขอบคุณเพื่อน ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราติดอยู่ที่ โรงพยาบาลค่ะ คนคิดว่าโรงพยาบาลภาคไหนมันจะเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ใครก็ได้ช่วยเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย เรานะคะ ติดอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าค่ะ โห น่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวกว่าโรงพยาบาลศรีธัญญาอีกอะเออ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านด่านที่หนึ่งไปแล้วนะ ด่านที่สองโคตรยากเลย อันนี้น่าจะเอาเลือกคนไข้มาเนี่ย ใจร้ายมากเลยอะ โอ้ยอะไรเนี่ย นี่เธอต้องรีบไปเลยนะ เพราะเนี่ยเป็น skeleton ของเพื่อนเธอ skeleton คืออะไรอะ เอาก็กระดูกไง อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ที่เขาเรียก skeleton ใน Minecraft อะเอ้ยนั่นมันอีกอย่างเว้ย ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าอย่าพูดแบบนั้น โอเค ฉันจะเข้าใจนาย โอเค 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 พ่อแก้วแม่แก้ว ช่วยลูกด้วย ทุกคนคะ แล้วพวกเราเนี่ย เราไม่น่าทำอุบัติเหตุเลย เราก็เจ็บ เจ็บที่หัวนะคะ ดีนะคะ เราไม่ได้เป็นโรคความจำเสื่อม ไม่งั้นครอบครัวคงไม่ได้มาเยี่ยมเราหรอกค่ะ เอิมเส้นตรงนี้ก็ยังใหญ่อยู่นะ ไม่เหมือนด่านออบบี้อื่นๆเลย แต่ช่างมันเถอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพวกวงจรของมันนะคะ เอิ่มคนบ้านไหนเขาเอากระดูกมา เนี่ย เออ นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นกระดูกของคนจริงๆนะ เป็นสีขาวๆนะคะ เอ๊ะ สีขาวเป็นคนมีบุญไม่ใช่หรอ เออ จริง ก็จริง เรา ทุกคนคะ สวดนะโมสามจบค่ะ โอมนะโมโอโอโอโยโหฮิว โอ้โห ทุกคน ไอ้ อุ๊ย ขอโทษ โห ทุกคนเสียดายเลยอะ ดูดิ โอ้ไฟตั้งนานอะ ไอ้เธอ เธอ เธอจับมือฉันหน่อยดิ หรืออุ้มฉันก็ได้อะ ไม่ได้สิ ก็เธอเป็นหนักจะตายอะ แล้วเธออายุกี่ปีอะ ยี่สิบสี่ เธออะ เธออะ อ๋อ ฉันเหรอ ใช่ ฉันอายุยี่สิบสอง เอ้า เธอยังเรียนไม่จบเลยนี่ แหม ฉันอยู่แค่ปีสองเองอะ โอ้ย บ้าจริง เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะไปทำคลิปในคอมพิวเตอร์บ้างนะเพราะว่า ในนี้มันอาจจะแบบเบเบมากนะคะเพราะมันแค่เลื่อนแล้วก็กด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 นะคะ ใช่มันยาก ในคอมนะคะจะยากกว่านี้อีกนะคะ ใช่เพราะมันต้องกด E กด C กด A กด Y นะคะมันต้องกด
อุเจ้า
ไดโนเสาร์ น้องเราเรียกนะคะน้องไดโนเสาร์ โอเคเรามาถึงแล้วอืม แหวะ โอเคค่ะ โอ้เราเสียวตรงนี้มากเลยอะกลัวมันเจาะตูดอะเออ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ผ่านได้ไงอะ งงอะ ว้าว เฮ้ยทุกคนเราหิวเลยอะอันนี้มันจะเป็นเหมือน น้ำชาเย็นอะเออ เอ๊ะแต่อันนี้บอกว่านี่เธอมันคือน้ำอะไรไม่รู้สีชมพูชมพูว่ะ มั้ง อ๋ออันนี้เป็นยาต้านโควิดหรือเปล่านาย ฉันไม่เชื่อหรอกคุณหมอบอกมันเป็นยาที่ใส่แบคทีเรีย ครบเอิมมันแย่นะ เอิมแล้วฉันจะไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ ก็จริงอ่ะ จะต้องลงไปเหรอ ว้าย ทุกคนตอนนี้ลมแรงมากอู้ โอเค โอเค โอ้ยเกือบตาย เกือบตายเกือบตายเลย นี่พวกเธอต้องข้ามกระดูกพวกนี้ไปนะพวกนี้อาจจะเป็นกระดูกไดโนเสาร์ นี่ฉันไม่เชื่อนายหรอกนะ นี่มันต่ำขนาดนี้นะมันต่ำจนถึงลาวาเลย มันถึงแก่นโลกเลยหรือไง ก็ใช่ไงมันถึงแก่นโลก อือหือแก่นโลกมากแก่นโลกนะ เราไปถึงแก่นโลกแล้ว เรามาแค่นี้นะแค่โรงพยาบาล เออมันแค่นี้ มาถึงแก่นโลกแล้วเหรอ เป็นล้านๆเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้นะคะ ช่องนี้อาจจะเป็นมีสาระกับไม่มีสาระนะคะ อันนี้ รายการมีสาระนะคะแล้วก็ อีกรายการนึงก็คือไม่มีสาระนะคะ โอเค จบ วิ อย่าลืมแยกรายการด้วยนะ โอ้ทุกคนคลิปนี้น่าจะตัดเป็นชั่วโมงแน่ขอหยุดคลิปก่อน โอเคค่ะ ปวดขามากเลย ต้องกระโดดอย่างเดียวเลยกระโดดมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะกระโดดเสร็จ โอเค เฮ้ยเหนื่อยมาก โอเคค่ะ นี่เธอต้องรีบวิ่งนะ เพราะว่าเธออาจจะตกได้ จริงหล่าจริงหล่าอู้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 โอ๊ย เฮ้ยทุกคนทุกคน เร็วมากเราเป็น The Flash เราเป็น The Flash วิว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  เราเอาวิธีจากพี่แป้งซีบิงตอนสี่ปีที่แล้วมานะ เขาเพิ่งไปดูเมื่อกี้นะเอออโกลากาตาปาลาลาวี วี เฮ้ยทุกคนมันต้องกดกระโดดอะเออ กดกระโดดเพราะอะไรอยู่ริมอะมันจะได้ไปไกลอะ เอาฟรีเอาวีเฮ ไป วิน้องดูสตีฟด้วย น้องเรานะน้องเราชอบดูสตีฟ ฟียาโฮ ฟียาโฮ ฟียาโฮถ้าฝีมือไม่เหมือนฉันนะสิโอโอเค วิฮีฮีตรงนั้นมันสูงกว่าเออ โอเคตรงนี้อาจจะไกลหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยทำไมมันดีอ่ะ โอ้เยี่ยม หูยเราลงมาชั้นไหนเนี่ยอุ้ยเราขึ้นมา เราไปยังไงอ่ะ โดดลงเหรอ อุ้ยเอาอีกแล้วมึง เอาอีกแล้ว เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แปลกๆ เฮ้ยทุกคน มาเกิดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ อ๋อไปทางโน้นโอ้โห ว่าแล้ว มาดิ อ๋อทางนี้ ว่าแหละ เออเออ โอเคเรามาผิดที่ใช่ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเราใส่ชุดนอนป่ะ เออ แล้วเราจะต้องไปยังไงอ่ะงงเข้าปากไอเนี่ย งง รู้เลยด่านออปปี้มันจะมีการเข้าปากใช่ อ๋อ ทางนี้ ก็เข้าใช่ไหม เออกูว่าแหละมันต้องเป็นแบบนี้ เออทุกคน มันจะมีกฎหรือเปล่า เรากระโดดลงไปเลยดีกว่า โอ้ โอเค เยี่ยม ขอตายได้ไหม แป๊บอ่าฮะ โอเค โอเค วิ ไม่ซื้อ minigun หรอก โอ้ ทุกคน เราไม่ต้องกระโดดเลยนะ อุ้ย เยี่ยมว่ะ ตรงนี้โดนแล้วตายไหมไม่ตายเนาะ โอ้ ตรงนั้นเป็นหัวใจ ก็ต่อจากอืมหัวใจเป็นปอด เออ เยี่ยม เอ้ย กูตายได้ยังไง ฮะ งง กูตายได้ยังไง โอเค โอเค เยี่ยม อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นกระดูกสันหลังหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ ใช่ ไป เกลียดแมปนี้ อี พี หน้าฉันจะไม่เล่นแมปนี้เด็ดขาด ใช่ เราจะไม่เล่นแมปนี้เด็ดขาด โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ข้ามผ่านเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมา โอ๊ย ก็ขอหยุดก่อนนะ โอเค ไม่ต้องหยุดแล้ว โอเค ไม่ต้องหยุดแล้ว ไปเลยดีกว่า โอเค โอ้ ตรงนี้ไม่ใช่ ทางนี้จำได้ อ๋อ ฝั่งนี้ โอ้ วิ ก็คือวันนี้มันจะผ่านไหม เป็นอันเหมือนอันแรกแน่เลย เยี่ยม คลิปนี้ตัดเป็นชั่วโมงแน่ แล้วแกจะมาบังทำไมเนี่ย เฮ้ยมันยากจังเลย ซื้อซอมบี้ได้ไหม มีของฟรีด้วย นี่แน่นอน ใช่ เยี่ยม อันนี้เป็นกระดูกสันหลัง ไม่คิดว่าตรงกระดูกมันจะเดินได้อะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กระดูกสันหลังมันหายไปไหนวะ อู้เยี่ยม โอเค รออีก